แต่ที่ผมเคยพูดกับคุณวิสุทธ์แล้วก็พูดในรายการก็ดีพูดกับเพื่อนคนไทยประเทศไทยมีทุกอย่างนะสามสิบสี่ปีที่ผ่านมาเขาก็ยังมีอยู่ทุกทุกอย่างนะฮะแต่ถ้าเราจะบริหารบริษัทหรืออะไรถ้าเรามีทุกอย่างเราก็ต้องเอาอันนั้นเป็นผลประโยชน์
ครับ
แต่บางครั้งเราก็ทำร้ายผลประโยชน์ของเราที่เรามีอยู่สิ่งที่เรามีใช่ไหมเราก็ที่บอกเขาก็อยากจะมีนักท่องเที่ยวมา
อ่า
โอ้ก็ก็เปิด Open Border ให้เขาเข้ามาแบบเยอะแยะมากมาย
ก็ดีไม่ใช่เหรอเอาเปิดฟรีวีซ่ามาเลยเปิดกว้างอะไรเงี้ยนะ
ดีไหมอืมก็ดีนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้ามาเป็นคนดีนะฮะใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมเหมือนที่ข่าวในอเมริกาที่โดนัลด์ทรัมป์ก็จะ close border ที่จะจับคนร้ายอะไรอะไรด้วยคนร้ายเข้ามาประเทศไทยก็ก็พอสมควรนะฮะใช่
เออ เอา ก็เยอะใช่ไหม แต่ว่าเอาถือว่าถ้าเราไม่พูดเรื่องนี้แต่บอกว่าถ้าอย่างเนี้ยรัฐบาลต้องยอมรับว่ารายได้ประเทศไทยนะมาจากสองทางท่องเที่ยวส่งออกท่องเที่ยวเป็นพระเอกเลย
ไม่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 รายได้ของเราก็ประมาณ
ใช่
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ท่องเที่ยวนะ
ครับ ครับ
อุตสาหกรรม
ครับ
นะฮะเกษตรกรรมใช่ไหมอันนั้นมันรายได้ของเรา
ครับ ครับ
นะฮะแต่ผมคิดอย่างนี้เขาก็โฟกัสเรื่องท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรก็ดีให้ประเทศ
ดีไหมดีไหม
Amazing Thailand ก็ดี
โอ้โหโหนี่นี่คือจุดขายประเทศไทยรัฐบาลไหนก็ขายขายความเนี่ยน่าเที่ยวมาเถอะมาเถอะอย่างเงี้ยนะ
ใช่แต่อย่าลืมนะฮะสมัยก่อนตอนที่เราเป็น Detroit of the West of the East อะไรประมาณนั้นใช่ไหมตอนนั้นก็
อันดีทรอยออฟเอเชียอ่า
ตอนนั้นรายได้ของเราส่วนมากมาจากอุตสาหกรรม
อ๋ออ่า
แต่ตอนนี้เราไม่ได้เป็นประเทศที่เป็นแบบรวยจากอุตสาหกรรมเพราะเราก็สู้กับประเทศอื่นไม่ได้ตอนนี้เกษตรกรรมก็ก็เบิดกันแล้วก็สู้กับเวียดนามไม่ได้เมื่อก่อนข้าวหอมมะลิ
ครับ ครับ
เมื่อก่อนข้าวหอมมะลิเป็นอันดับหนึ่งในโลกนี้โอ้ทุกที่เลยจะพูด
อ่าใช่ใช่ ตอนนี้เวียดนามแซง
ตอนก็ตอนนี้ก็ซื้อข้าวหอมมะลิเวียดนามก็ได้บังกลาเทศก็ได้นะฮะใช่ไหม
อ่าแซงนะ
แซงเราได้ใช่ไหมเรามีทุกอย่างแต่เราต้องโลกมันเวียนมันหมุนมันปั่นนะทุกวัน
ครับ อืม
ใช่ไหมเราก็ต้องเราเราก็ต้องสู้โลกนะฮะเป็นเวทีโลกอีกเรื่อง
อืม มันมีอะไรต้องสู้อ่ะ
เราก็
มีอะไรที่แบบไอ้ไทยต้องทำต้องสู้ให้ได้ต้องปรับตัวให้ได้เลย
มามาเออ ความน่ารักของคนไทยที่แบบแบบขี้เกรงใจหรืออะไรบางครั้งความมั่นใจของคนไทยบางครั้งมันไม่พอมันขาดความมั่นใจ
มั่นใจเรื่องอะไร
ก็ก็จะคิดว่าจะสู้ไม่ได้
อ๋อแบบจริงๆคุณสู้ได้จริงๆคุณเก่งแต่คุณคิด
คนคนไทยสู้ได้เกือบทุกเรื่องนะครับผมก็เห็น
แต่นั้นไม่มั่นใจว่าเราเก่งพอที่จะสู้หรือว่ามีความสามารถพออย่างนี้เหรอ
มาก็ละจะถูกสอนแบบนั้นก็ได้นะฮะ
ครับ
อาจจะถูกสอนแบบนั้นก็ได้ว่าเอ๊ะนะฮะเออเข้าเหนือกว่าผมเป็นคนต่างชาติเนาะอยู่ในประเทศไทยตอนที่มาใหม่ๆผมอาจจะคิดว่าผมเหนือกว่าคนไทยก็ได้เพราะว่าก็ก็ต้องจ้างผมมาเพราะคนไทยทำไม่ได้
อ๋อตอนมามาอ๋อ เออเขาจ้างเรามานะเพราะคนไทยทำไม่ได้หรอก
นะคนไทยทำไม่ได้ก็จ้างเรามาแต่ก็อยู่แป๊บเดียวเขาก็สังเกตว่า คนไทยเก่งจริงๆ
ครับ
เก่งจริงสามารถจะดับเพลิงได้สามารถจะแก้ปัญหาได้สามารถจะทำได้ทำสิ่งที่เราทำไม่ได้นะแต่คุณพูดถูกเรื่องสังคมเรื่องทีมเวิร์กอะไรก็ก็จะชอบ
อืม ครับ
แยกนะฮะแล้วก็ชอบชนกัน
ครับ
ยกตัวอย่างนะฮะคุณวิสุทธ์อ่าฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านเป้าหมายควรจะเป็นเป้าหมายเดียวกันใช่ไหมรัฐบาลกับฝ่ายค้านมันควรจะเป้าหมายเดียวกัน
เป้าหมายคืออะไรเออถ้าเหมือนกัน
เป้าหมายก็พัฒนาประเทศพัฒนาบุคลากร
พัฒนาประเทศให้ดีขึ้นอ่า
พัฒนาคนไทย
ครับ
นะเป้าหมายเดียวกันแต่ระบบของเราก็เหมือนจะฝ่ายค้านบทบาทของเขาคือก็ต้องค้านทุกอย่าง
ค้านก็ต้องค้าน รัฐบาลก็ต้องก็ต้องทำงานแล้วก็ต้องทะเลาะกับฝ่ายค้าน
เออ ใช่ไหม ก็ก็ใช่ดิแล้วผมก็สั่งแบบนั้นจะสามสิบปีใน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 สภานะฮะ
ครับ
ฝ่ายค้านก็เพราะอะไรก็เรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่ใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีทีมเวิร์กมากกว่านี้
ครับ
ก็ประเทศไทยก็จะจะเจริญมากกว่านี้ได้ใช่ไหมแต่สิ่งที่เราต้องถามตัวเองนะฮะทำไมถ้าเราย้อนไปสามสิบปีที่แล้วไม่มีใครพูดถึงเวียดนามตอนนั้นโอ้พูดเรื่อง
อืม โอ้ยตอนนั้นตอนนั้นเราเป็นผู้นำเลยอะนะ
คุยเรื่อง Five Tiger นะจำได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ ห้าเสือ
ห้าเสือนั้นแต่ตอนนี้ก็ตอนนี้เราเปรียบเทียบเรากับคัมพูเชีย
อ่า แคมโบเดียหรือเวียดนามเนี่ยเราก็เริ่มไม่ทันแล้วนะ
เออ ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
แล้วก็ถ้าเราพูดถึงการลงทุนนะฮะคุณวิสุทธ์ตอนนี้ถ้าพูดถึงเขาเรียกว่า เอฟ ดี ไอ Foreign Direct Investment ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม ไม่ใช่ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม เวียดนามมีมากกว่าสองเท่าเงินเข้าเวียดนามมากกว่าสองเท่าของประเทศไทยนี้
อืม ครับ ครับ
เพราะอะไรอาจจะมองว่าเราไม่ competitive หรือเปล่าใช่ไหม
อืม
นะฮะแต่คนไทย compete ได้โอ้ <laughs> เราส่งเด็กไปเรียนเมืองนอกอะไรด้วย
เมืองนอก
top of the class นะถ้าเราพูดถึง
นะ
mathematics พูดถึงอะไรพูดถึง science อะไรนะฮะ
เก่งหมด
เก่งหมดกลับมาเป็นเกียรตินิยมได้หมดเลยคนไทยก็ทำได้
อืม แล้วทำไมแบบคนเก่งทักษะดีฝีมือยอดเรียนเก่งอยู่ระดับโลกแล้วพอพอกลับมาเมืองไทยทำอะไรไม่ได้อะมันติดอะไรมันติดอะไรป่ะ
เราเป็นเป็น ก็จะเรียกระบบเราจะเรียกวัฒนธรรมหรือเปล่านะฮะใช่ไหมทุกทุกกลุ่มนะฮะมีวัฒนธรรมครอบครัวมีวัฒนธรรม
ครับ ครับ อ่าใช่
บ้านนี้ก็เป็นประมาณนี้วินิสัยนี้พฤติกรรมแบบนี้นี้นี่นี่นะฮะหรือเราพูดถึงวัฒนธรรมของประเทศไทยนี้มันมันเกิดจากที่เราเป็นมานานใช่ไหมเราค่อยไม่ค่อยพักหลังนะไม่ค่อยได้ปรับตัวเท่าไหร่นะฮะไอ้ไม่รู้
ก็มีอ่า ครับ ครับ
ผมก็อยากจะเห็นแบบนี้นะฮะคุณวิสุทธ์ เคยมีเพื่อนทำแบบนี้แล้วก็อยากให้มีแบบนี้มากมากกว่า เพื่อนผมนะฮะเขาก็ชอบสนับสนุนเรื่องกีฬา
ในกีฬาอ่ะ
แล้วก็เรื่องนักวิ่ง นะฮะแล้วก็ตอนนั้นก็บอกว่าเอ๊ะต่างจังหวัดนะมีเด็กเยอะมากเลยที่น่าจะวิ่งเก่ง
ใช่
แต่เขาไม่มีโอกาส
เออใช่
เงินซื้อรองเท้าก็ไม่มีถุงเท้าไม่มีแล้วรัฐบาลไม่ช่วยเขา
ก็ไม่มี ครับ ครับ
ถึงเพื่อนคนนี้บอกว่าถ้ารัฐบาลไม่ทำเอกชนจะช่วยเขาจ้างโค้ชมาซื้อรองเท้าซื้อเสื้อนะฮะว่าให้เขาภูมิใจในการชอร์ตอะไรที่แล้วก็ไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปบริจาคแล้วก็มันพยายามสสำเร็จไหมระดับหนึ่ง
ให้เด็กเลยนะ ครับ อ่า ครับ แล้วสำเร็จไหม
แต่คนเดียวก็ทำไม่ได้หรอก
อ่าทำได้บางจุดบางจุด
ใช่ไหม แต่อันนั้นมันเรื่องหนึ่งที่เอ๊ะทำไมหรือเราพูดถึง ดู กีฬาโอลิมปิก
ครับ
ดูสนามโอลิมปิกใน ในเกาหลีไหม
อ่าดูสิ
เราก็ดูใน เอาจริงแบบเอาจริงเนาะ แต่อันนี้ก็เราก็มีนักยิงก็ต้องไปซื้อกระสุนเอง
อ่า ครับ
คนไทยทำได้ถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาสนั่นแปลว่าโอกาสอาจจะไม่เปิดเท่าไหร่หรือระบบของไทยก็ไม่เปิดสักเท่าไหร่นะใช่ไหม
อืมก็ก็ก็ไม่รู้ไม่รู้แต่
อืม
แต่ผมพูดเสมอเราเราพึ่งรัฐบาลไม่ได้ เราจะไปพึ่งรัฐบาลเราก็ต้องพึ่งตัวเอง
แปลว่าพึ่งรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้เราต้องพึ่งตัวเราเองด้วยทุกฝ่ายต้องช่วยกันด้วย
ก็ก็ใช่ ก็ แหมถ้าเรารอรัฐบาลใช่ไหมช่วยเราก็ก็โลกมันแซงเราไปแล้วใช่ไหม
อืม อย่างนั้นเลยเหรอ
พวกก็ เมื่อสักครู่เราบอกไปท่องเที่ยว
ใช่ครับ
แต่ประเทศไทยเป็นประเทศ
ประเทศอะไร
เกษตรกรรมด้วยไม่ใช่เหรอ
ผมลืมไปแล้วอันจริงๆคือคือภาพ
คุณลืมไปแล้วแต่ใช่เหรอ
ไม่คือคือเรื่องจริงคือคือภาพตั้งแต่สมัยผมเรียนนะ ประเทศไทยคือประเทศเกษตรกรรมชาวนากระดูกสันหลังของชาติอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้ผมเข้าใจว่าผมเข้าใจว่านะว่างี้นะว่า รัฐบาลของประเทศไทยคือประเทศที่กำลังเป็นอุตสาหกรรม เอ่อ
ก็ป
ประเทศแห่งเทคีโนโลยี
ปี ปีเก้าสิบขึ้นไปถึงประมาณปีสองพันห้าหรืออะไรแล้วก็เป็นประเทศอุตสาหกรรม
ครับ
โอ้นิคมอุตสาหกรรมเพียบนะฮะทำอิเล็กทรอนิกส์เยอะทำประกอบรถยนต์เยอะอะไรอะไรด้วยใช่แน่นอนแน่นอน
อ่า ใช่ ครับ
นะฮะ kitchen appliance อะไรแล้วก็ทำเยอะแยะ แต่เราก็จะสู้กับประเทศอื่นก็อาจจะไม่ได้ด้วยนะ
อืม
ก็หนึ่งก็เราทำมานานแล้วเครื่องจักรของเราก็เริ่มจากเก่าแล้วแล้วก็ถ้าจะพัฒนาเราอาจจะต้อง ถึงคุณจะเห็นว่าแบบซัมซุง
ครับ
ก็ย้ายออกคุณจะเห็นว่าซูซูกิก็ก็
ต้องออกหมดแล้ว ก็ยังต้องออกไปเลยนะ
ซูซูกิออกไปแล้วเนาะใช่ไหมตอนนี้โตโยต้ากำลังพูดกันเออก็อาจจะไม่ลงทุนในประเทศไทยแล้วอะไรประมาณนี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ อ๋อต้องไปรวม ใช่ใช่ มันเป็นอย่างนี้ได้ไหมคุณปีเตอร์คือว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนนะ เรื่องเทคโนโลยีเรื่อง เอ ไอ เรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยนะแล้ว เราปรับตัวช้าเปล่าผมไม่รู้
ก็
หรือยังไม่ได้ปรับ
รู้รู้ไหมอาทิตย์ที่ผ่านมาเรามีข่าวเรื่อง
ครับ
Stargate หรือเรื่อง DeepSeek หรืออะไรด้วยเรื่อง เอ ไอเนาะ
ครับ
เอ ไอ เอ จี ไอ เอ เอส ไอ ก็ A General Intelligence หรือ Super Intelligence ใช่ไหมตอนนี้ก็มียกตัวอย่างในอเมริกา Rice University Penn State แล้วก็สองสามมหาวิทยาลัย ตอนนี้ก็เปิดสาขา เอ ไอ ไปแล้ว
ครับ
นะฮะหลายหลายมหาวิทยาลัยทั้งประเทศก็มี coding เรียบร้อยแล้ว แต่ประเทศไทยเราก็ยังสอนเรื่อง
ยังไม่มี
A บวก B คือ C ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เรื่องเราต้องปฏิรูประบบระบบการศึกษาของเราด้วยในความคิดผมนะเราต้องปฏิรูปแต่มันยาก
ทำไมมันยากมาเลยนะ ต้องมองสายตาแบบคนฝรั่งที่อยู่เมืองไทยมานานทำไมเรื่องการศึกษามันยากแล้วมันไม่ปรับเปลี่ยนเลย
มามา ไม่ขอให้ให้พูดอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับ
ตอนเป็นประธานหอการค้ามีโอกาสที่จะคุยกับรัฐมนตรีการศึกษา
ครับ
ผมไปกับหอการค้าไทยแล้วก็อยากจะดูว่ามีโครงการที่เราจะช่วยกันร่วมกันได้ไหมเพื่อจะ
ครับ
ผมก็พูดกับรัฐมนตรีตอนนั้นบอกว่าเฮ้ยท่านนะครับถ้าเปิดโอกาสให้คนต่างชาติมาเปิดมหาวิทยาลัยในประเทศไทยที่เป็นเอกชนน่าจะดีก็ได้นะเขาตอบอะไรรู้ป่ะวิธีการโบราณเขาคิดโบราณเขาบอกปีเตอร์คุณไปคุยกับข้าราชทูตของคุณเราทำไม่ได้เราไม่ทำ
อืม ว่า อืม
อะไรประมาณนั้น ก็ก็ไม่อยากจะฟังว่ามีเออมีวิธีการอื่นไหมที่จะนะไอ้จะบอกนะฮะคนต่างชาติที่ผมรู้จักก็เยอะแยะตอนที่เป็นประธานหอการค้าคุยกันทุกอาทิตย์เลยทุกวันด้วยนะฮะมีประชุมเรื่องอันนี้นี้ก็จะพูดเรื่องระบบการศึกษาขาดแรงงานนะฮะขาด talent นะฮะบุคลากรหาไม่ได้อะไรมีช่วงหนึ่งนะฮะญี่ปุ่นบอกว่าเขาจะไปจีนเพราะว่าเขาหาเขาหาคนเก่งๆนะประเทศไทยไม่ได้นะฮะอันนั้นจะเป็นระดับช่างนะถามคุณวิสุทธ์ถ้าคุณมีปัญหาที่บ้านเราก็ต้องหาช่างปวดหัวไหม
อืม ครับ อ่า โอ้โหยากมาก
เนาะยากยาก
ยากมาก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 
พ่อแม่ในประเทศไทยก็ไม่อยากให้เด็กไม่อยากให้ลูกเป็นช่าง
ใช่คือตอนนั้น
เขาอยากให้ต้องเป็นปริญญาเอกต้องเป็น
ใช่ใช่ปริญญาตรีแล้วจริงๆช่วงปริญญาตรีตกงานแต่ว่าเรียนช่างเนี่ยได้งานแต่คนไม่ให้เรียน
ตรี ก็ไม่ให้เรียนก็ไม่ภูมิใจผมพูดเสมอว่าเฮ้ยดูโต๊ะนี้ใครทำ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะคุณจับพวงมาลัยในรถใครประกอบนะฮะบ้านที่คุณอยู่ทุกวันนี้ใครสร้างให้คุณมันช่างทำให้หมดโลกของเรามันช่าง
ใครช่าง ช่างช่างช่าง ครับ
สร้างให้เราก็ก็ภูมิใจสิให้ลูกเป็นช่างทางประเทศนะผมรู้เราเวลาไม่น้อยแต่ทางประเทศนะฮะคนที่เป็นช่าง ที่เป็นช่างไฟฟ้า ช่างประปา ช่างไม้หรืออะไร ชีวิตของเขามันดีรายได้ดี
หมายถึงว่าคนที่เป็นช่างได้รับการยอมรับรายได้ดีแต่ถ้าเป็นคนที่
รายได้ดีมันระดับกลางแต่ถ้ามันประเทศไทยช่างมันระระดับ
คนที่ ครับ
ล่างอะถ้าพูดถึงรายได้
นี่เมื่อสักครู่คุณปีเตอร์พูดถึงเรื่องระดับครูการศึกษากันนะเขาบอกว่าผมรู้เขาบอกเมืองนอกนี่คนที่เป็นครูเนี่ยรายได้ดีแล้วก็เลย status ก็ดีใช่ไหมแต่บ้านเราครูรายได้ไม่ดี status ก็ถือว่าสู้อาชีพอื่นไม่ได้ด้วย
คนที่จะเป็นอาจารย์ ถ้าเราพูดถึง
ครับ
professor นะเป็นอาจารย์หรืออะไรด้วย
ครับ
อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยไม่รู้นะ อาจารย์ที่ top ของเราคืออะไรมหิดลไหมหรือเป็น
จุฬาธรรมศาสตร์อืม
จุฬาหรืออะไร ไม่ไม่รู้นะ อาจารย์ที่เป็นอาจารย์จริงในนั้นนะรายได้ของเขามันเท่าไหร่ไม่รู้
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่แต่ผมรู้ว่าถ้าเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยทั่วๆไปที่ไม่ได้นั้นรายได้ของเขาประมาณเดือนละสี่หมื่น
ไม่เท่าไหร่ครับ สี่หมื่นหลายเหรียญ
สี่หมื่นบาทในประเทศไทยนี้ก็ประมาณรายได้ของเขาเงินเดือนเขา
ก็ไม่เยอะสิ
ถ้าอยู่นานพอสมควรแล้วก็จะได้ประมาณสี่หมื่นเริ่มต้นก็อาจจะได้สองหมื่นปลายๆอะไรประมาณ
ก็ไม่เยอะดิ
มันน้อย
น้อยน้อยน้อย
น้อยถึงก็แต่ก็ต้องชื่นชมอาจารย์และครูในประเทศไทยเขาอยากเป็นอาจารย์เขาอยากจะสอนต้องต้องต้องยกมือไหว้ครูในประเทศไทยนี้นะเพราะว่า
เอาใช่ก็อยากเป็นอยากเป็นยิ่งถ้า ยิ่งถ้าแบบครูนะคุณปีเตอร์นะครูอะที่สอนเด็กอะประถมมัธยมหรืออนุบาลเนี่ยบางคนก็ไม่ได้เงินน้อยเงินเดือนน้อยแต่มาด้วยใจนะ
ถูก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 
เราทำหน้าที่มากกว่าครูนะ
ได้บุญ
เออได้บุญได้ความสุขทางใจ
<laughs>
นะคุณคุณปีเตอร์อยู่อยู่มานานเนี่ยแล้วอยู่มาจากผมก็จะมีความสุขกับเมืองไทยนะถามนิดนึงเอาแบบตามตอบตามความสบายใจนะอยู่มองการเมืองไทยเป็นไงบ้าง
ใช่ไหม การเมืองเหรอ
เออแล้วรอบสามสิบปีที่ผ่านมาเพราะคุณปีเตอร์เข้าใจอยู่มานานปรับตัวได้นี่
เออ
อย่าถอนหายใจดิ
ประเทศไทยมีทุกอย่างดีทุกอย่าง
ครับ
ยกเว้นบางคน
จนบางคนเหรออืม
นะฮะพูดถึงการเมืองใช่ไหม
ใช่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 เอาเท่าที่พูดได้ผมเข้าใจอยู่
มามามาเราคิดอย่างนี้
<laughs> ครับ
อืมตอนที่เราสอนเรื่องจริยธรรมเราสอนที่ ไอ โอ ดี เราก็จะพูดถึง fiduciary duty สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรามีวิเคราะห์หรือสิ่งที่เรามีวิสัยทัศน์ทำเพื่ออะไรอย่าทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง
อืม
หรือผลประโยชน์ของญาติหรือเพื่อนหรืออะไรด้วยนะผมก็เห็นนะทุกประเทศแคนาดาก็เหมือนกันคนนะฮะเป็นคนที่มีตังพอแล้วก็ขึ้นเป็นรัฐมนตรีออกจากเป็นรัฐมนตรีก็รวยมหาศาลใช่ไหม
ครับ
แต่ประเทศไทยนี้คนเข้าเป็นนักการเมืองเพื่อจะมีรายได้ใน pocket นะผมคิดอย่างนั้น
อืม
ผมคิดอย่างนั้นนะฮะแต่ผมเข้าใจนะเพราะว่าเข้าใจระบบไทยระดับหนึ่งมันเหมือนคุณจะเป็นรัฐมนตรีแล้วอยากจะหาเสียงคุณต้องลงทุนใช่ไหม
ถูกหรือไม่ต้องหาคนมาลงทุนให้
แล้วก็อย่างนั้นก็ต้องหาเงินคืน
ถูกถูกถูก
ใช่ไหม
อ่า
อันนั้นก็อันนั้นก็จะเรียก conflict of interest ก็ได้นะผลประโยชน์
การทับทับซ้อนแห่งผลประโยชน์
ใช่ไหมก็ก็เรียกแบบนั้นก็ได้ใช่ไหมอันนั้นผมคิดเท่าที่ผมเห็นเรื่องการเมืองในประเทศไทยก็ทำเพื่ออะไรทำเพื่อใครแล้วแต่แล้วแต่ใครชอบด้วยนะผมก็จำได้ถ้าเราพูดถึงก็คนหนึ่งที่เพิ่งกลับมาจากจากทางประเทศผมก็รู้หลายคนก็คิดว่าเขาพัฒนาประเทศเยอะพอสมควรนะฮะอืมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคิดเรื่องเป้าหมายของเขาหรือนะ
ขัดความขัดแย้งแห่งผล ครับ
<laughs> หรือคิดถึงเหตุผลที่เขาทำก็อีกเรื่องหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราระบบของเราการการเมืองนะของของเราในประเทศไทยเป็นอุปสรรคในการเจริญนะในในความคิดผมใช่ครับ
ครับ อ๋อเหรอ โอเคเข้าใจคือจะขยับช้าหรือเป็นอุปสรรคด้วยซ้ำไป
ก็ขยับช้าหรือเหมือนที่เราพูดนะฮะฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านมันมันก็รัฐบาลก็คนมาถามว่าเอ้ยถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาก็โดนัลด์ทรัมป์มาสั่งแต่ก็มันไม่เกิดนะฮะ
ก็ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนมันไม่เกิด
เพราะนี่คือประเทศไทยนะต่อให้โดนรัฐบาลก็แก้ไม่ได้
โอ้ ได้ยินในนี้บ่อยมากนะฮะคุณวิสุทธ์ประชาธิปไตยสไตล์ไทย
สไตไทยสไตล์
<laughs> ไทยไทยสไตล์
ไทยสไตล์
ปีเตอร์ไม่เข้าใจคนไทย
อืม
ก็ช่วยสอนผมหน่อยนะ
อืม
ถ้าคุณรู้ช่วยสอนผมหน่อย
แต่ปีเตอร์ได้เข้าใจไทยมากๆเลยใช่ไหม
ก็ระดับหนึ่งนะพยายาม
อ่าแต่เงี้ยตอนไหนปีเตอร์อยู่เมืองไทยมีความสุขนะ
พยายาม มีมีครับมีครับ
ความสุขมากด้วย
มีความสุขสิไอ้ไม่ได้คิดจะไปไหนอะฮะ
อ่า
ไม่ได้คิดจะไปไหนอะ
ครับ
ก็เพื่อนเยอะนะครอบครัวที่นี่ก็ก็ดีบ้านก็ดีอะไรก็ก็ดีหมดนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีงานทำอยู่ก็ยัง
อืม ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็สามารถจะออกรายการกับคุณวิสุทธ์ได้หรือออกรายการทีวีก็ได้ก็ยังน้อยก็ก็รู้สึกแบบมีแบบตื่นเต้นบ้างอย่างน้อยก็รู้สึกแบบสิ่งที่เราพูดหรือสิ่งที่เราพยายามสอนในประเทศไทยถ้าคนฟังเราแค่หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ก็ก็ประเทศไทยก็อาจจะไม่ได้แปลว่าสิ่งที่ผมพูดมันดีนะแต่ว่าเรารู้นะฮะเราก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
อันนั้นมันผลประโยชน์ทุกคนที่จะจะมานะถ้าเรา
ครับ
open มาอันนี้ไงถึงมีความสุข
ก็นี่นี่นี่ชัดเจนนะคือคุณปีเตอร์เนี่ยเป็นขออนุญาตเรียกก็คือเป็นฝรั่งที่มาอยู่เมืองไทย
อืม
ถ้าคุยตลอดก็คือมีมุมมองที่ดีสำหรับคนไทยแล้วก็จะอยู่เมืองไทยตลอดไปแต่สิ่งที่สะท้อนมันสะท้อนจากประสบการณ์จริงชีวิตจริงนะแล้วผมว่าสิ่งที่พูดเนี่ยคือมันพูดไงพูดพูดแบบใจจริงแล้วก็ เป็นประโยชน์อะมองตรงไปตรงมาเพราะเวลาข้อเสียนะคุณปีเตอร์นะเวลาไปถามดูต่างต่างชาตินะมองไทยยังไงอยากให้ทำอะไรอยากพัฒนาไงไม่ค่อยกล้าพูด
ไม่กล้าพูดกลัวแต่หลายคนกลัว
ไม่ค่อยกล้าพูด กลัวอะไรกลัวอะไร
ก็หลายคนก็ก็กลัวว่าพูดอย่างนี้ก็ก็จะไม่มี acceptance นะฮะ
เหมือนคนเหมือนคนต่างชาติมาอยู่
คน
บ้านเราเกรงใจป่ะ
เออก็ก็เกรงใจแต่ก็คนต่างชาตินะฮะที่จะแบบเข้าในสังคมจริงๆนะฮะเข้าเป็นเหมือนคนไทยหรืออะไรน้อยมากๆนะฮะน้อยมากๆที่ทำแบบนั้นมีนะมีเยอะแยะแต่ว่าถ้าเราพูดถึงโดยรวมนะฮะ
ครับ ครับ
น้อยแล้วก็ก็ก็ไม่ได้คิดเขาก็อยากจะอยู่สบายก็ก็รู้ว่าประเทศไทยก็ไม่แพง
ใช่ ครับ
ก็ก็รู้ว่า
ชีวิตอยู่สุขสบายดี
เออสุขสบายดีก็ไปเดินเบียร์ทุกวันก็ได้อะไรประมาณนั้นใช่ไหมก็ก็หลายคนแบบนั้นนะฮะแต่ผมเองเป้าหมายในชีวิตของผมมันไม่ใช่อย่างนั้น
อ่า อ่า ครับ
มันคือว่าถ้าผมสามารถจะช่วยสังคมได้สามารถจะช่วยนักศึกษาได้นะฮะหรือสามารถจะออกความคิดเห็นที่อาจจะมีประโยชน์ได้บ้างนะทำให้เรามีความสุขนะฮะคุณ
ครับ ครับ ใช่ใช่
คุณวิสุทธ์นะ
ฟังดูใจน้ำเสียงแววตาแห่งความสุขสามสิบปีที่มาอยู่อะกับตัวนี้มันเปลี่ยนไหมเมืองไทยในสไตล์คุณปีเตอร์เออมันเปลี่ยนเยอะไหม
โอ้ มาเราพูดถึงพูดถึง infra ก็ได้ infrastructure เองก็ได้นะฮะตอนแรกตอนมาประเทศไทยนะผมก็อยู่ที่ซอยราชราชครูนะฮะแถวแถวพหลโยธินนะฮะซอยซอยสี่ซอยห้าแถวนั้นนะฮะแล้วก็ให้ลูกไปเรียนที่
ครับ infrastructure ราชครู อ่า
ไอ เอส บี นะฮะ
อืม
ผมก็ย้ายไปที่หลักสี่ตอนนั้นก็ไม่มีรถไฟฟ้าไม่มีทางด่วนไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร มีรถไฟมีรถไฟ
ผมก็นั่งรถสามชั่วโมงจากหลักสี่เข้าใน
<laughs> อ่า
ไปซอยราชครูนะฮะออฟฟิศอยู่แถวนั้นนั่งรถเป็นห้าชั่วโมงแล้วตอนที่เขาสร้างมอเตอร์เวย์โทเวย์อันนั้นผมก็มองเอ๊ะเอ๊ะในชีวิตนี้มีจะมีโอกาสขึ้นไหมตอนที่เขาจะทำรถไฟฟ้าก็เหมือนกันเอ๊ะในชีวิตนี้เอ๊ะตอนที่เขาจะทำสุวรรณภูมิเอ๊ะจะมีโอกาสใช้สุวรรณภูมิไหม
ค่ะ โอ้โห ครับครับ ครับ เอ่อตอนนั้นไม่มั่นใจว่าจะได้ใช้ไหม
นะฮะ มีมีที่เดียวที่ผมมั่นใจว่าในชีวิตผมก็จะใช้ไม่ได้พระรามสองที่ไปหัวหิน
อันนั้นลอยลอยแป๊บเดียวลอยชาติหนึ่ง
มามา โครงการมีอีก ยี่สิบเจ็ดปีนะที่มีโครงการ
<laughs> ใช่ใช่เออ
นะผมก็เห็นพัฒนาเยอะมากนะฮะคนไทยก็พัฒนาตอนที่มาใหม่ๆนะฮะก็คนไทยก็ทำไฟเบอร์
ครับ ครับ
ออปติกไม่ได้ตอนนี้ไม่ต้องการคนต่างชาติละนะฮะเมื่อก่อนระบบศาลของเราถ้ามีการฟ้องเรื่องเรื่องสัญญานะ contract law อะไรเมื่อก่อนประเทศไทยมันเป็นคาวบอยเป็นแบบไม่ได้ตอนนี้ก็ศาลก็ก็เก่งเรื่อง
อ่า
นะเรื่องเรื่อง contract law อะไรก็เก่งแล้วเรื่องอันนี้นะฮะคนไทยก็รวยขึ้นเยอะนะฮะตอนที่ตอนที่
ครับ สวยขึ้น
เอ่อ เริ่มทำงานกับนายนะคนไทยตอนนั้นโอ้เขาขับรถพุโยเก่าคันเก่านะตอนนี้โอ้เขาก็รวยเขาก็สามารถจะพัฒนาตัวเองได้นะใช่ไหมก็
อืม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 
อย่างนั้นนะเมื่อก่อนนะฮะต้องเป็นคนรวยที่จะมีรถ
ที่จะมีรถเท่านั้น
ใช่ไหมคนรวยทั้งนั้นนะถ้าเป็นคนทั่วๆไปไม่มีทาง
รถเมล์
รถเมล์รถไฟ
อ่าเดิน
เดิน ตอนนี้คนไทยก็รถติดมากๆคนไทยก็ก็มีรถมันมันพัฒนาเยอะนะเปลี่ยนเยอะ
ครับรอยรอยยิ้มคนไทยเยอะขึ้นไหมเออไม่รู้
ผมคิดว่าคนไทยไม่ได้เปลี่ยนเรื่องอันนี้
ไม่เปลี่ยนนะยังยังยิ้มเก่งยัง
นะ ไม่ว่าคนไทยก็เครียดนะเศรษฐกิจไม่ดีลูกมีปัญหาหรืออะไร
มีอารมณ์ดี
เขาก็ยิ้มแย้มแล้วก็ยัง
เออเหรอ
หลับเปล่าอยู่ได้ยังคุยแบบสนุกสนานได้นะคนไทยเก่งเรื่องนี้คนไทยชอบมีความสุขจริงๆนะฮะก็ก็จะสร้างความสุขของเขาเองนะฮะ
เออ ครับ ครับก็ดีใจด้วยกับคุณปีเตอร์ที่อยู่เมืองไทยมีความสุขนะวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณปีเตอร์ครับเป็นมาร่วมกันแชร์แบ่งปันประสบการณ์จากใจจริงของฝรั่งที่หัวใจไทยจริงๆนะขอบพระคุณคุณปีเตอร์จอห์นแวนไฮเลนครับ
ก็ ก็ยินดีนะ อืม